สวัสดีค่ะเรียนเชิญคุณลูกค้าที่เดินช็อปเดินจ่ายในโลตัสของเรานะคะ วันนี้นะคะขอแนะนำนะคะ ซี พี สะโพกแปดชิ้นนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ใหม่ๆสดๆนะคะ กิโลละ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะสวยสวยนะคะ
เดิน
อยากให้คุณลูกค้าได้ทานนะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อห้ากิโลขึ้นไปนะคะ
เดินไปเดินไปเดินเข้า
ราคาพิเศษค่ะก็คือ จากราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ซื้อ ห้า กิโลขึ้นไปนะคะ เหลือราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะ ซี่โครงนะคะของเรานะคะ แข็งตัดเส้นนะคะปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ คุณซื้อ ห้า กิโลขึ้นไปนะคะ คุณจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เก้าสิบสาม สตางค์นะคะเรียนเชิญคุณลูกค้าด้านนี้ได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะเรามี ซี พี นะคะสามชั้นตัดเส้นนะคะ ปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็น่าทานมากเลย ด้านนี้เป็น ซี พี นะคะสันคอตัดชิ้นนะคะ กิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทสวยสวยค่ะ อยากให้คุณลูกค้าได้ทาน เดินตรงเข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ เรามีมากมายหลากหลายให้คุณลูกค้าเลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี สัน คอสไลด์เลยเป็นคอสันคอสไลด์นะคะ สองร้อยยี่สิบห้า บาทก็สวยๆนะคะ ว้าวสวยมากเลยค่ะ เดินตรงเข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ